สวัสดีครับที่เข้ามาดูกันวันนี้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ CB300F น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ก็คือ TOTAL นะครับไฮลืมชื่อแล้ว เป็นสังเคราะห์ร้อยครับของ TOTAL 10W50 พร้อมเปลี่ยนโซ่ ของ RK 520 ตัวนี้ไม่มีโอลิง รถคันนี้เป็นรถของพี่การนะครับ การพันแตงฮะ แก ก็แน่นอนนะครับใช้สเตอร์ชุดนี้ได้100,000 โลครับตอนนี้ 90,000 กว่าโลแล้วรถคันนี้สเตอร์เดิมตั้งแต่ ออกห้างเลยแล้วก็เปลี่ยนโซ่กับผมมาตลอดแล้วก็ แกบอกว่าแกจะใช้ให้ได้สเตอร์ชุดนี้จะใช้ให้ได้ 100,000 โลมาดูกัน จริงๆสเตอร์แกก็น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละมาลองดู นะครับนี่ก็คือรถของที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องในวันนี้นะครับก็เป็น CB300F แต่งแนว touring ของพี่การเขานะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่พี่เขาจะเลือกใช้ก็คือน้ำมันเครื่องแล้วก็ โซ่ เรามาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันเลย เรียบร้อยครับ น้ำมันก็ หยุดไหลแล้วรอให้มันหายหยดครับเดี๋ยวเราก็จะ ปิดแล้วเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องไป เอาละน้ำมันเครื่องหยุดไหลแล้วเราก็จะมาปิด ก้นอ่าง จะเรียกให้มัน ทันสมัยหน่อยเรียกก้นแครง ก้นแท้ง จะเรียกว่าอะไร เรียกก้นอ่างแล้วกันเนาะเหมือนกันแหละ ก่อนเติมน้ำมันเรามาคุยกันก่อน คือน้ำมันถ้าผิดทาง น้ำมันเครื่อง TOTAL ตัวนี้นะครับผมก็เคยใช้กับรถผมเองอยู่ก็ ผมชอบว่าเครื่องนิ่มนะครับเกียร์เข้าเกียร์ง่ายแล้วก็ ยิ่งเครื่องร้อนๆจะขับดีมากแต่ถ้า เครื่องยังไม่ร้อนอาจจะอืดๆนิดนึงแต่ถ้าสายเดินทางไกลนะครับคนที่ชอบขับรถเที่ยวไกลๆระยะทางไกลๆผมบอกเลยตัวนี้ไม่ผิดหวัง แต่หมดชุดนี้แล้วไม่รู้จะได้ขายอีกหรือเปล่านะเพราะว่าไม่มีคนมาติดต่อ เซลล์เขาขายเสร็จเก็บตังค์เสร็จแล้วหายไปเลย ก็เหลืออยู่อีก ประมาณ10กว่าลิตรนะใครสนใจก็มาเดี๋ยว ถ้าชมคลิปนี้มานะเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษ จาก380ผมจะคิดเป็น450ใช่ไหมถูกต้องไหมวะ ถูกสิพิเศษมันต้องแพงกว่านะใครจะขอราคาพิเศษผมก็จะให้ราคาพิเศษให้ มาเรามาเติมน้ำมันเครื่องกัน สังเกตนะครับรถที่ถ่ายน้ำมันเครื่อง บ่อยๆนะฮะเนี่ยตามแมวก็จะใส ในเครื่องมันจะมองเห็นไหม โอเคในเครื่องก็จะเนี่ยครับ กิ๊บกิ๊บ นี่นะครับ นี่ก็คือโซ่เส้นเก่านะครับ พี่การแกใช้คุ้มมากแกจะให้ใช้สเตอร์ชุดนี้ให้ได้100,000 โลนะครับ ตอนนี้ก็90,000 กว่าโลแล้ว โอเคเปลี่ยนโซ่อีกเส้นหนึ่งสเตอร์ชุดนี้ก็จะใช้ครบ100,000 โลเรียบร้อยครับเปลี่ยน โซ่เรียบร้อยครับ